เช้าแล้วล่ะเนี่ย ไปทำงานดีกว่า ไปทำงานเลย อยู่นู่นปะเอออยู่นู่นไง เฮ้ยอยากได้เสื้อใหม่ๆอ่ะ ซึ่งมันก็เก่าอยู่แล้วว่ะ <gasps> ส่วนชุดเกาะนั่นฉัน เฮ้ยพี่เคลองสองกล่อง ไป20ทองเหรอ โอ้ เฮ้ย ขุดดีกว่า ฮึบ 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 ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เก็บข้าวเก็บข้าวเก็บข้าว เดี๋ยวให้ชาวบ้าน โอ้ทำไมยังไม่เสร็จวะเนี่ย โอ้ไม่ได้ อ้าวลุงจอนนี่เหรอสวัสดีครับลุง จอนหน้าเอ้ยลุงจูนอะไรโอ้ย ฮึบฮึบ ทำไมลุงนั่นน่า แต่เราจำชื่อ เอาไป10ทอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โหแล้ว เราขุดหมดทุกแล ก็70ทอง1 6 4 1 2 3 4 5 6 60ทอง
และนี่คือนวัตกรรมอากาศของวันนี้ ช่วยจัดการไวรัสและ PM 2.5 ไดกินเซตัสมากกว่าความเย็นสบายเพื่อลมหายใจของคุณผ่อน 0% 24 เดือน รับคืนสูงสุด
มันเอาไปเท่าไหร่ก็ได้
1,500 บาท ถึง 31 พฤษภาคมนี้
ลืมแล้วได้เท่าไหร่
เขาคือนักชิมจอมระแวง
โอ้โหซื้อชุดได้แล้ว ยังไงร้านขายชุด อันนี้เป็นชุดระดับประเทศเลย เอาหวัดดีหวัดดีครับลุง20ทองโอ้โหอยากซื้อชุด อันนี้เป็นอุปกรณ์ เฮ้ยประตูบ้านใหม่ โอ้โหมีแค่เดียวเอง ชุดใหม่20ทอง แล้วก็ไม่อยาก แล้วก็ มีเงินเยอะหน่อย อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ เอาชุดนี่แล้วกันนะ เราไม่ค่อยเลยเท่าไหร่20ทองเหรอ อ๋อให้ใส่ไปในนี้ใช่ไหม ลองใส่ดิ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเท่ เท่เหมือนกันเนี่ย5ทองเองเหรอ เอาชิ้นหนึ่งก็พอ5ทอง1 2 3 4 5โอ้ ดูสิ มันเท่าไหร่อันนี้นะ40ทองเหรอ โอ้ เอาเป็นประตู กับธง2อันด้วยกัน40ทองเหรอ40 80 120โอ้โห ไม่เอาขอเอาแค่ ไม่เอาเอาแค่ประตูพอ1 2 3 4 ไม่เอา คี ผมจ่ายเงินแล้วครับโอเค เราได้ชุดมาใหม่ อย่างน้อยเราก็ต้องทำงานเพิ่มนะเนี่ยโอ้นานี้เขาไม่ได้ขายเนาะเขาไม่ได้ให้เงิน บ้านอยู่ทางนี้ บ้านอยู่ทางไหนวะ ลืมแล้วบ้าน อยู่ทางโน้นละมั้งทางนี้ไง
พี่ไปนอนทับสายโทรศัพท์ไอ้สายนั่นทำไม
ปึ๊บจ้ะ
แล้วก็ไฟช็อต
เก็บเงินก่อน
พอแล้วโทรศัพท์พ่อแบตหมด
เฮ้ยเอาประตูเปลี่ยนด้วยประตูเปลี่ยน
แต่เพราะ100%
ปึ๊บ ปึ๊บ ออกไปออกไปออกไป ปึ๊บ บ้านสวย คุณจอนดา จอนดาครับไม่อยู่แล้วคุณจอนดาเนี่ย ว่าจะมาเอาแก๊สมาให้ เดี๋ยวไปเอาแก๊สก่อน ลุงจอนดาอยู่ไหนนะแก๊สแก๊สแก๊ส เอาไปให้23พอ โอ้โหเก็บไปก่อน นี่อันนี้มีอาหารเอาไว้ เก็บประตูเอาไว้ให้หมด อาหารไปให้ลุงจอนดาดีกว่า ลุงจอนดาโอ้โหดีนะลุงจอนดาบ้าน ข้างๆเราหน่อย ยังไงลุงจอนดาไม่อยู่ โอ้โห เนี่ยเราขึ้นหน่อยเนี่ยลุงจอนดาเนี่ยไม่ เราก็ไปลุงจอนดาด้วย แต่เราก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน ฮึบ ฮึบ ไป เราต้องมาขุดดินนี่นะ ไม่ลืมได้ไงลุงจอนดาเนี่ยเราเป็น ลุงจอนดาบอกว่า ให้เรามาขุดดินให้หมด ขุดดินให้หมดแล้วทำเป็นดินแบบนี้ หรือไม่มี โอ้ไม่ปี ต้องไปขุดดินเอาโอ้โหไม่ได้ซื้อมา โห ทำไมล่ะ โหก็เมืองเราแล้วเมืองเราก็ไม่มีอาวุธด้วยอ่ะ ฮึบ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  ฮึบฮึบ
ไม่มีอะไรจะว่าค่ะเพราะว่าชื่นชอบพี่เขานะคะแล้วก็เห็นมานานมากๆเหมือนกันเพราะว่าเข้าวงการก็น่าจะหนูเป็นรุ่นน้องเขานิดหน่อยแล้วก็ได้ร่วมงานกันจริงๆจังๆก็เมื่อนานมานี้ค่ะแล้วก็พี่เขาเป็นคนที่นอกจากหน้าหล่อแล้วเขายังเป๊ะในเรื่องการทำงานด้วยซึ่งอันนี้แบบชื่นชมมากๆ
ลุงจันดาบอกให้ขุดอันนี้ห้ามขุด
ไข่เมทันสุขาว ไข่ว่าเมียมันเมทัน นามสกุลสุขาวไง
โอ้ย มาอะไรตอนนี้ เฮ้ยอะไรวะ
Playing PUBG with XYVPN. One click connect.
ไปกินอะไรวะนั่นน่ะ ไป ขุดต่อ โอ้ยหิวเลย เราน่าจะเอาดินไปขายได้มั้ง เฮ้ยมีร้านหนึ่งที่เลกินได้ แต่จำร้านไม่ได้นะ โหก็ใกล้มืดแล้วดิ ร้านนี้ปะ ตู้อยู่ทางไหนวะ ก็ใกล้มืดแล้วหิว เราค่อยไปขายดินทีหลังด้วยกัน เอาอีกแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย นอนละ หิวอะไรเนี่ย ขนมปังเนี่ย กินขาดีกว่า หรือว่าร้านนี้ไงเราลืม เรา เฮ้ยเราได้เงินมา เราจะเอาอะไรก็ได้นี่ถ้าเอาของมาขายเราว่าเราเอาแค่ขนมปังก็พอ เราไม่ต้องเอาอะไรมากหรอกนะโอ้ยอะไรอีกนี่ มันต้องมาทำงานไอ้นี่ขุดไอ้นี่มัน ไม่เหลือบล็อกเลย โอ้ ซักดีกว่า โอ้โหถอดก่อน ถอด
คือผมเขวเลยนะ
ไปขุดกัน อันนี้เราได้มาฟรีนะนี่
หรอเกิดไม่ทันเลยอะ
ปึ๊บ
คือบีเนี่ยตอนแรกแวบเดียวครับแล้วก็ตัดไปเลย
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
มีเรื่องดำน้ำอะไรเข้ามาแล้วเราไม่เห็นว่าอยู่ไปดำน้ำเนี่ยใช่ป่ะ หรอไม่เห็นไม่ได้ดูไม่ได้ดูเหรอฮะไม่ได้ดูไอจี
อีกแล้วเหรอ
ไม่ได้บอกว่าดำ
อีกแล้วเหรอ
จริงๆไม่น่าพลาดไงใช่
ปิดเสียงดีกว่า
โอ้ยเราเพิ่งปิดกล้องไปเดือน เดือนสองเดือน ครับ
ขุด
ใช่
โอ้โหลืมเอาอะไรมาว่า
ใช่ถูกต้อง
ขุดด้วยมือก็ได้
นานแค่ไหนล่ะฮะ
<laughs>
เพลงเมื่อกี้คือยากมากเลยนะคะเพราะมันเป็นเพลงคีย์ผู้ชายแล้วมันสูง อะไรอย่างเงี้ย จริงๆต้องบอกว่าบีเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพมากนะครับ คุณเป็นมืออาชีพมากๆ แล้วก็ทำให้ละครที่เพิ่งจบไปเนี่ยมัน
ปึ๊บอย่า ฮึบฮึบฮึบ
ดีแล้วเสร็จสมบูรณ์ feedback ดีทุกอย่างดีครับยินดีที่วันนี้ได้มา
ฮึบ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 
เฮ้ย
เจอบี
ฮึบฮึบ
หมอนไหมพ่อ
อย่า
เนี่ย เนี่ย